เออ ฮะฮะ เอ๊ะเอามา เอาเอามา
ฮะ ฮะ
ทำไมเพลงมันขึ้นวะ
เพลงอะไร
เพลง Vyron ฮะ ฮะ
ฮะผมไม่มีอะไรอ่ะ
<laughs> ผมได้ Vyron
ได้เหรอ
ผมกดแล้วได้เลย
You can handle space?
โอ้โห โอ้โห
ทำไมเพลงมันขึ้นวะ
เฮ้ยดวงทำด้วยอะไร
โอ้เพลงขึ้นวะ
เฮ้ยมีคนได้กันดั้มแล้ว
ตอนแรกก็คิดเออถ้าไม่มี skin ก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อ้าวมี skin มา
มาดูดิ ได้ Vyron ไง
Stop asking. I haven't seen any aliens.
คือผมกำลังแบบสงสัยเว้ยว่าแบบ
E ขีดล่าง K
เรา
M เช็คชื่อ
ถ้ากดได้เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงวะเงี้ย เออสรุปมันเป็นยังไงวะผมรู้สึกว่ามันไม่ต่างจากปกติเลยอะ สวัสดีคุณเข็มแล้วมันมาคู่กับปืนอะไรอะ
ไม่รู้ยังไม่ได้
เฮ้ยคิวบิตแซด อ่านซับยังไงครับขออนุญาต <laughs> เออผมก็ไม่คิดว่าจะได้เออได้เฉย เออนี่เขาเรียกว่าบังคับเล่น Vyron หรือเปล่า เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ พี ซี ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ พี ซี หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วนอกจาก Delta Force เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นด้วยนะ เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น ในคิวบิตเรามีบีกเลยดิ จีกระโดดมาวะ
The cosmos is secure with me around.
ก็สวัสดีครับทุกคน คือเอาจริงๆตอนแรกอะ skin Vyron อันเนี้ยผมไม่ได้สนใจมาก เพราะว่าเออ Vyron มันไม่ได้แบบน่าสนใจขนาดนั้น มันเป็นตัวที่แบบพูดตรงๆก็คือไม่ได้เล่นเลยเว้ย แต่เออไหนๆก็ได้มาละ ก็รีวิวแล้วกัน <laughs> ก็เริ่มเล่นเนี่ยเดี๋ยวเรา jump cut ไปตรงจุดที่มันน่าสนใจแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็น dash effect เป็นยังไง ระเบิดเป็นยังไง
เฮ้ย มี inspector ว่ะ
ulti เป็นยังไง ก็ดูประมาณนั้นน่าจะโอเคแล้วเนาะ แล้วก็ skin นี้มี
เอ้ามีเหมือนไอ้ต่อ
เออ
inspection ครับ แบบ animation ที่เห็นในจ้อตอนนี้เลยก็คือสามารถกด alternate แล้วก็ตามด้วยปุ่มได้
โอ สกินที่สองที่เฟกได้
มันจะเป็นการ inspect
Hmm.
skill ได้ว่าแบบเออมันมี animation แบบพิเศษยังไง
Huh.
อืม น่าจะโดนบังคับทำรีวิวแล้วล่ะ
Hmm.
Now we get in.
ยังไม่ได้ใส่ finisher เลย
Be ready to clear the garrison and seize the air defense facilities. It's connected to the air defense network.
Hmm.
Use the drill to breach the vault.
กระจายรูทแบบหนูๆเลยอ่ะ
มีมีอ่ะ
อืมโอเค เสียงเขาเนี่ย
This way.
เดี๋ยวระเบิดผมตัดไปตอนที่มันเห็นชัดๆกว่านี้อีกรอบหนึ่งเลยกันเมื่อกี้อาจจะเห็นแบบไม่ค่อยชัดมากในตึกละ
ไหนไหน
เชี่ย
ว้าว
หลบโคตรง่าย
ผมโคตรชอบอ่ะ
เฮ้ยแต่เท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 แต่แต่ประเด็นคือสมมติว่าถ้าแบบศัตรูโดนยังไงแม่งก็เห็นผมว่าอันเก่ามันยังเป็นลูกๆเว้ยลูกกลมๆแบบเรามองไม่ค่อยเห็นนะอันนี้โอ้โห
อืม เสียงดังฟังชัด
จริง
เอฟเฟกต์ก็ดูดี <chuckles>
ไหน เชี
โอ
ย
้
เออมันโคตรกันดั้มเลยวะ
กันดั้มผมผมผมรู้สึกว่ามันกันดั้ม
อยากตีไปเราก็สามารถเล่น Vyron หมกแก็บได้โดยที่ไม่มีใครรู้
<laughs> ซ่อนซ่อนรูปซ่อนรูป
มาเร็วไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
Excellent, operator.
นาทียี่สิบ
Completed the mission.
อือหือ ผมว่า
Move to the extraction point.
อือหือ
สามร้อยเมตรทางตรงเฮ้ยโห มาบ่อยจังอะ
เออ เท่ว่ะ ไหนไหนไหน เออ
Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาทมีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม ทรี และของรางวัล Limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมาย เพราะงั้นใครใช้บริการร้านเติม Richman Shop อ่ะอย่าลืมไปสมัคร Premium กันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่น Vyron มานานเนี่ยผมมองว่าตัวมันก็ยังเป็นตัวที่เล่นสนุกและเก่งนะทั้ง ulti ทั้งระเบิดคือมันไม่ใช่ว่ามันเป็นตัวที่แบบไม่เก่งอ่ะมันก็ยังเก่งอยู่มันพริ้วมัน mobility สูงเลยมันทำจังหวะให้เพื่อนได้อ่ะคือพอกลับมาเล่นผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมเราถึงเลิกเล่นไปวะมันผมว่ามันก็เป็นตัวที่สนุกอ่ะอาจจะเพราะว่าตัว engineer ที่ผมเล่นเป็นประจำพวกอูลูลูหรือว่าตัวโล่อะไรเงี้ยมันเป็นตัวที่ ประโยชน์มันเยอะกว่า คือ Vyron มันเป็นเหมือนแบบตัวแบบสายโซโล่ คือมันทำจังหวะให้ทีมได้ เปิดจังหวะให้ทีมได้ด้วยการ dash เข้าไปอะไรเงี้ย แต่เออ มันอาจจะเสี่ยงไปหน่อย ผมก็เลยน่าจะเลิกเล่นไปมั้ง แล้วแบบเวลาเจอคนเชิงๆอะระเบิดแม่งปาได้ใกล้นิดเดียวเว้ย
ไม่หมดแล้วเหรอ ไม่ใช่เหรอ
ก็เลยแบบเออ มันอาจจะไม่ได้แบบเก่งในทุกสถานการณ์ขนาดนั้นถ้าแบบศัตรูเชิงไกลๆอะไรเงี้ยสำหรับ
เออทำไมมันล้มอยู่วะ
Vyron ผมมองว่าเทคนิคที่คนไม่ค่อยใช้คือ ulti ครับมัน
มันมาจากทางน้ำอ่ะตัวหนึ่งยิง
รอแฟดข้างล่างล่างอืมครับ
ยิงได้หกสิบเมตรแล้วมันจะระเบิดทันทีคือประมาณ
ฝั่งขวา
ห้าสิบหกสิบ เมตรอะถ้ายิงไปอะมันแทบจะการันตีล้มเลย ถ้าแบบระยะมันใช่ ถ้าระยะมันได้อะนะ เพราะงั้นจำไว้ครับ ก่อนยิง ulti ถ้าเราอยากได้แบบเอาชัวร์ๆว่าศัตรูอยู่ตรงนี้นะเว้ยแล้วอยาก
ลง
ulti โดนอะวัดเลยครับ กด ping ไว้ แล้วดูว่า เฮ้ย หกสิบ เมตรว่ะ หกสิบ เมตรปุ๊บ ถอยไปให้ถึงระยะ แล้วกดยิงเออ
ในน้ำ
มันจะล้ม แทบจะแบบ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเดี๋ยวสาธิตให้ดูสำหรับ fight นี้การใช้ครั้งนี้
อยู่ถนน
อ้อมเข้าไปตัวหนึ่ง ล้มหนึ่ง อยู่ตีนระบายอีกตัวหนึ่ง ถ้าสังเกตดีๆตอนนี้ผมจะ ping แล้วผมเช็คระยะได้ สี่สิบเจ็ด เมตร ผมก็เลยกระโดดไปอีกนิดนึง แล้วค่อยยิงครับ มันจะยิงแล้วโดนเป๊ะๆเลย
ล้มล้มล้ม ล้ม
Never mind.
ตรงเนี้ยไง
Heading to this.
เทคนิคเนี้ยผมมองว่าคนอ่ะไม่ค่อยใช้กัน แล้วมันเก่งมากเลยนะเว้ย
อืม
ulti Vyron อ่ะคือถ้าโดนทีนึงอ่ะแล้วเพื่อนพร้อมที่จะซ้อนหรือว่าเราพร้อมที่จะซ้อนอ่ะมันแทบจะการันตีชนะ
เอ่อตรงที่เดียวกันที่เดียวกันมากกว่า
fight เลยอ่ะ
มักแดงมักแดงอะมา
อืม
โอ้รวย
อยู่ employee
เขายิงมาแล้วสามตีมั้ง
ออกมาแล้วว่าออกมาแล้วออกมาแล้ว
ระวัง
ออกมาแล้วออกมาแล้ว หลังรถแล้วนะมา
โอ้รวยจัด เหมือนได้ยินเสียงโฟกโอ้โห
This way.
เจอแล้วทั้งตีเลย
Enemy here.
นอนนอน นักท่องเที่ยว ยืนจัดของนิ่งๆด้วย
Cancel.
ลุงนกปะน่ะไอ้ลุงนกไหม
มองไม่ทันอ่ะ
ตัวหนึ่ง
คือที่ไหนอะในตึก
เออ ตึก
อืม
ผมเจอคนนี้คนหนึ่งอัง
ฮัสสัน
ถ้านั่นทั้งตี้แล้วนี่ใคร
ไม่ผมเป็นสองผมเป็นสอง
อ๋อ
น่าจะแก๊งเดียวกันอ่ะ
อ๋อโอเคแค่นี้กันเลย
น่ะ วิ่ง เก็บทรงเลย
มามีโอโด่งมามามาโด่งมา
พูดจริง ลงมาแล้วเหรอ
จริงโด่งแล้ว
มันหลบไม่ได้ ไม่โดน ออกสี่สิบวิ เอออยากออกจังทุกคน
โดดมาจริงอ๋อเฮ้ยผมโดนสตั๊กเหรอ
เอออาจจะเรามาวิ่งออกมา
อ๋อของเพื่อนเนี่ย
ของเพื่อนเพื่อน
เรามาวิ่งออกเราวิ่งออก
เขาสวยมีอะไรสองแสนห้าปะ
วิ่งออกมา มาเอาตังค์ให้ผม มาเอาตังค์ให้ผม
มีมีมี
เอ่อ ปืนได้ปะ
มามีช่องสไนป่ะ
เอามา ไม่กี่ช่อง ไม่กี่ช่อง
ฮะ อ๋อสี่ห้าหกเก้าแปดสิบ
โอ้โห อ่า ยาวๆนะ บนพื้น
เอาสวยดับดับ
สองอัน
ยาวยาว
ดับดับ
Found something interesting here.
ได้ปะ
ดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
พอยัง
ได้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 ครบแล้ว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 
มามามาผมจะเก็บปืนเก็บปืน เก็บปืน เก็บปืน ผมจะเก็บปืน
เก็บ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 ผมครับ
ไม่เป็นไรได้ออกได้ออก เฮ้ย อย่า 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 บังให้ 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 บังให้อยู่ บังให้อยู่ บังให้อยู่
เฮ้ยแม่งซ้ายขวาเลย
ทำไมฉันต้องมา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 บังให้ในเกมแบบนี้วะ
ผมผมโคตรเหี่ยวเลย ผมตัดสินใจว่าผมจะอุ้มดีปะวะผมอุ้ม
เออทำไมผมถึงไม่อุ้มวะเชื่อ
อู้น่าคุณ ตอนแรกอาจจะอุ้มเขาสวยจะอุ้มเข้ามาใน cover อ่างล้มอีกผมเอาไงดีวะ
ก็ที่เหลือจะเป็นคลิป gameplay
Every second counts.
รับชมไม่สนุกครับผมมองว่า Vyron มันก็เป็นตัวที่ยังเก่งอยู่นะเอาจริงตี้หรือ skin premium มางั้นเลยนะ
เกิดเลยไปติดอะ
Engineer มันไม่มี
มีแดง
พรีเมียมพรีเมียมสักทีอะ
เมียบ
Engineer สาว Engineer สาว
อืม
ต้องเป็นตัว hack hack ปะ
We're landing.
แต่มันจะทับไป hack คอดิ แผ่นนี้นึบโต๊ะไหมนึบครับ เห็นปะ
Keep the following in mind. Shoot, loot, then time to scoot.
โอเคไหม คือต้องยกอ่ะ
เอา เลเซอร์สี
Good to have my feet on solid ground.
ฟ้ามา
เต็มแผ่นเต็มแผ่นยังเต็มแผ่น ดูผมดึงตะกี้ดิดึงจนกล้องสั่นนะแม่งไม่ขยับ
Identity authenticated. Welcome.
คีย์การ์ดสองข้าง
เออเข้าไปแล้ว
เหมือนจะไปทาง command
มาแมนจริงปะ
อืม
คือเขาเข้าด้านหลังมาเหรอ
ที่มาร์คมา
เปิดไม่หน่อย
ที่มาร์ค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 
เข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
เก็บดักมอน นั่นแหละ
ด้านล่างมา
มีข้างล่างมีเสียง
เออวันนึงผม reset แป๊บนึง
ตัวใกล้ล้ม ในขวา
เจ็บอ่ะแป๊บนึงนะ ได้สองตัวนี่ เน็ต
อยู่นี่อยู่นี่
ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง
ว่าไง
โอ้ย โดนระเบิดส่งท้ายกู
คนวิ่งมาทีหลังโดนระเบิด
เออ
Bird is on its way to pick you up at the extraction.
เดี๋ยวนะดูดูนะอันนี้เดี๋ยวผมจะแดดด้านข้าง ทำไมมันนิดเดียวเองอะมันโดนเนื้อเหรอ
มันโดน
ข้างๆมันมันจะแบบแค่กระดกอะ
สั้นๆไงวะ
เออมันแค่มันมันเคยไกลกว่านี้ปะ
ไม่ถ้าปกติเราจะถอยหลังไปนะ
ตอนจบคลิปนี้ผมโชว์เงินไม่ได้เพราะว่าเมาส์แคมมันบังนะ
กดถอยหลังแล้วก็หันข้าง ไม่ได้แดดข้างไง
อ๋อ ช่วงนี้มันมีกิจกรรมตรุษจีนเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบสีทอง มีจุดพลุแล้วก็มีแลกอังเปาไว้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเอาเป็นว่ามันแลกอังเปากันได้เว้ยซื้ออังเปาไปแจกให้เพื่อนได้อ๋อสร้างสรรค์ดีสำหรับเกมนี้ด้วยความที่มันเป็นเกมจีนด้วยมั้ง
เออไม่ได้เติมการ์ด
ไม่เป็นไร มีคนตรงกลาง นี่ไงมาแล้ว ไปยิงกันยับเลยไปยิงกันไหมไปยิงกัน
อืม
มาก
คนเหรอ
ฮะ
เหมือนเสียงคนกินยา
ผม
ผมกิน
เอ๊ะไม่น่าจะ
เฮ้ยมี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 
โอเค
เรสวอร์
โอเค ใช่ไม่มี ตะวันฆ่าบอท ฝากดูนี้ให้หน่อยมา เขียว
Move there.
ทำไมเขาไม่ดันวะ
มาเขียว มาก
เขาติ่มอ่ะ
โอ๊ยอะไร ฮะ
บอดป้าดูให้หน่อยสิ
เขาติ่มมากอ่ะ
บอดแม็กข้างหน้าสวยอะมาร์คแดง
เขาปาไฟใส่จุดที่ผมอยู่เป๊ะ
อ๋อคนอยู่สี่สิบ
ๆอ๋อ
สี่สิบ
เฮ้ยเจ็บ
สามคนเลยสามคนเลย
อยู่ข้างใน
หาตัวอื่นไม่เจอฮะ ควัน ไฟ เออฝากยิงนะ น่ายังอยู่ในอยู่ปะ
อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในเพราะมันใช้ skill พ่นไฟออกมามัน เยอะแล้วเนี่ย
ตีเจ็บหนักมาก
ว่าสวยติเข้าไปไหน
โดน
ไปซ้าย
อยู่บนนี้ เอาเลย
เอ้ย แต่ไม่ใส่เกราะก็ได้ ไม่ใส่เกราะวะ
มีเสียง
ไม่มีซ่อมด้วยประเด็นมารับอังเปากันหน่อยสิ แป๊บนึงนะ
เยียวยุอืมพูดถูกปะวะ
รับรับรับมา มาครับ
ขอบคุณครับ
อ่ามีอีกมีอีกมีอีกสองอันมาเร็ว
เออครับ
มีกันบอกว่ามีสองอันนะฮัลโหล
เอ้ย
เอ
เออครับ
อ ไม่บอกใครอ่ะ ไม่รู้ผมฉกละ
<laughs> บอกมัน
เข้าไปเลยนะแต่ไป
โอเคเดี๋ยวลองมาให้
ลงมามันนอนอยู่
Move there.
Warning, there has been a break-in.
สอง คนเลย
All security personnel on high alert.
ตรงกลางยังไม่เห็นคนนะ คนนึง เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงอ่ะเฮ้ยบ้าปะเนี่ยเฮ้ย
เฮนรี่ริน
เออ อะไรของมึงเนี่ย
กดฟอลโล่
This way.
น่าจะล้มนะตัว ขวา
Let's solve this puzzle.
ไม่ล้ม
Now.
เฮ้ยอ่ะ
<laughs> อยู่ขวา โดนไปโดนโดนใส่โดนใส่สุดขวานู่น
เดี๋ยว
<coughs> เอามามันจะมีดเอามา เออ
มามีอีกตัวอีกตีหนึ่งนะอีกตีหนึ่ง
เออเห็นละ
เขาสวยก็งงว่าทำไมมันเหลืออีกตัวหนึ่งวะงง
ข้างล่างเลยใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ใช่ข้างล่างมันอาจจะชุบเพื่อนนะ
Very
สแกน อ๋อ มันคือกระเป๋าอันนี้นี่หว่า มันเป็น quest มันสวยไอ้ที่มันจะมีขนมอะที่มีแอปเปิลกับโยเกิร์ตอะ
quest หลักเหรอ
quest ใส่อีก
อ๋อ
ใช่ อยากได้เกาะ
Requesting permission to
น่าอยู่นะ
เซตใหม่อะ
เซตนี้มันก็ดีแต่บอกสามหกอะ
เอาอะไรไปก็ได้แต่อย่าเอาสแต็กกูไปเลยขอร้อง
ดูทรงแล้วไม่น่าเหลือ
ผมว่าข้างบนอะหัวศพก็สวยอะ
แต่ว่า ใช่เพราะว่า
แฟตเนี่ย ผมว่าอยู่
มันขึ้นไปข้างบน ทำไม
Black ink obscures all.
อืม
อืมเนี่ยศพตรงศพก็สวยเลย สามคนครบ
สองตัวอย่างต่ำสาม
เพราะว่าน็อกน่าจะไม่โดนปะ
Time to balance the playing field.
แน่
โดนโดนแฟดโดนแฟด งอกงอหา
น็อกยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย
อันนั้นก็สองคนยังต่ำ
Through light and dark, paths are unveiled.
มันน่าจะไฮกาวอ่ะ
สองคนม่วงม่วง
I've got you now.
ผมจะเดินไปตรงนู้น
ถ้ามันเล่นปืนเข้าสวยอ่ะ
Let's do an ink blot test.
มันตายแน่นอนเลย มิด โดเหมือนเดิม
Mystery solved.
หลวงหลวงศพกูแล้วกันวะ
วิ่งขึ้นไหม วิ่งขึ้น ขวาเจ็บหนัก
แล้วเขาสวยเปล่า
เอามามามาอย่าดันนะ แต่เขาน่าจะดัน ให้ปล่อยบอก
ยาวเลย
เขาเจ็บหนักอ่ะ
อืม แล้วตัวนี้
Heading to this place.
ผ่านลงวะ
เอามา โอ้ฆ่าไปหนึ่งตัวมันหายไปไหน
เอ้าไอ้ที่แฮกคอไปไหนอ่ะ อ๋อนี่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 
คือ <laughs> ปืนไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่มีเออหรือ
มีปืนจากไหนวะ
ไม่ฟันนะ
มีแล้วมันมา จากไหนวะเหี้ยไม่เห็น
The fog of war thickens.
เดี๋ยวก่อน
หลุดหลุด
Be smart. Search quick.
โหมันไอตัวนั้นเอาปืนไปเอ้ย เอส บี โอ้เกาะ
อันนี้ออกเกม
ก็อย่าเอาไป โอเคผมได้ปืนมาละ
<coughs> เอามาผมปะ ไอเนี้ยน่ะ
This way.
ขอแฟดนะ
อืม
Black ink obscures all.
บอท
เข้าตัวคนแรกเข้าตัวยิงตรงไหนไป
มันนอกอะ ไม่โดน
น็อกตีใหม่
ผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
อุ้ยระเบิด โดนพึ่งไปสามตัว
ตามให้ ดัน
อ๋อถอยลึกมา
Vyron ดัน
หน้าประตู
แป๊บนึง
สวย
เจ็บอีกตัว มีแฟลชปะ
มี
The fog of war thickens.
ผมฮิว
Invasion successful.
เอาใกล้นี่
อยู่ใกล้ดีว่ะ
ใกล้มากเลยนะ
ผมไม่รู้
ตัวเลย
แบบหน้าพัง
เอ้ย
สวยงาม
Giving first aid.
<sighs>
ระวังน็อกด้วยนะครับ
I feel much better.
โห โอเค ว่าถึกจังวะ เอามาได้ Golden Rose ยัง
อย่างเลย
มันพื้น
This might come in handy.
มีเกาะใหม่ด้วยไม่ซูมช้าแต่วิ่งได้ไกลขึ้นวะ
โกลเด้นโหล ว้า
Someone need this?
มีลิกที่ดีปะ
อืม
เขาสวยลิกสิบหกมั้ง
ผมเอามาแค่บาเรลนะ เอ็ม เค สี่เจ็ด ของเขาสวยอะที่เหลือมันไม่ค่อยแพง
บาเรียวมันก็แพงละ
บาเรลแสนห้า
แต่ขอแค่บาเรียวพอ โอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถ้าไม่มีนะ
โอ้โหคุณคุณก็ผมจะพลาดอะไรอย่างนั้นเหรอ
ภาพหนูมีลอยมาเลยอ่ะวุ้ย
โอ้โหไม่พลาดอะไรแบบนั้นหรอก
ก้มไปยิงข้าหันมา จะตกน้ำเหรอ
Let's do an ink test. Reloading.
มาเขียว ตลกอ่ะเวลาแดดข้างอ่ะ <coughs> คือเป็นแบบนี้แต่แรกเนี่ยเหรอ
มันเหมือนมันเคยแดชอะไรไม่ได้สักอย่างเพิ่งปรับมา ไม่ใช่เพิ่งปรับมาปรับมาสักพักแล้ว
อืม ไม่ค่อยจะเล่น
แดชอะไรไม่ได้สักอย่างอะถอยหลังมั้ง
ก็อยู่นี่
Heading to this place.
ว่าจะถอยหลังไกลอยู่นะ
เออเหมือนมันเคยกดไม่ได้
ก็แตก ลม
สวย
เพื่อนวิ่งกลับไป
Black ink obscures all.
ไม่ค่อยอยากไล่เลยวะ
Cracked it.
หนึ่งม่วงลูกนก
กี่วิอ่ะสิบเจ็ด เอาชิบหายเอา มา
All you got?
คันมา เอามา
ไม่ทัน
แล้วบูดไปแล้วด้วยนะ
Extraction points have closed. Check your map.
Hang in there. I'm here.
Thanks.
อืมผมไม่มีเกาะนะ ยิ่งกว่าเกาะก็คือไม่มีกระสุน มี
เหลือสี่สิบนัดอะ
ผมมีสองแม็กอะขอ สี่สิบนี่รวมในรังเพลิงยัง
อืม รวมแล้วเอ้ยไม่รวม
ขอ ยี่สิบแล้ว ไม่ต้องตามผมสุดก็ได้นะ
คอปเตอร์ขีดล่างหกสิบสามเช็คชื่อ
ถ้าเล่น Vyron เพราะถ้าผมเล่น Vyron อะปล่อยปล่อยผมเข้าไปเลยเพราะผมออกได้เว้ยผมรู้สึกว่าเอามาเดินตามผมแล้วแม่งโดนแทนตลอดเลย
ข้างหลัง เออผมไม่เข้าใจเหมือนกันผมอยู่ข้างหลังนะแต่ผมโดนยิง
ผมไม่นี่ไงผมผมผมจะเข้าไปในจุดที่เหมือนแบบมันคอร์สไม่ได้อะผ่าตัด เออผ่าตัดใหม่ ก็สิบเจ็ด
Someone need this?
เออ เดี๋ยวไปจุดตรงทางออกก็ได้มั้ง อุ้ยของแดง มากมีคนออกด้วย ทำไมผมได้ยินเสียงยิงตรง เฮลิแพดวะ
อืม
ได้ยินเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่
เอาเหรอ ปอดสไนไหม
ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้ยิงผมอ่ะปัสไนตอนแรกอ่ะ <coughs> ผมรู้ละมันคือตรงม้าเขียว อาจจะยิงกันเอง อ๋อปัดยิงกันเองเปล่า จริงเหรอ เราบอกว่าอย่าสงสัย
อืม น่าเป็นบอทเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเมื่อกี้ข้างในเกิด
แผดขวา
ปัดขวา
ใกล้แล้ว
วนอีก
โห
แผดขวาขวาใกล้เลยอ่ะ
โอเค แล้วหลบไม่ทันด้วย
Target eliminated.
มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นสิ่งนั้นวางเป้าคมมากแต่ว่าอาจจะฟังตามเสียงมั้ง